สวัสดีครับ ผมขอรบกวนในชุดนอนนะครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตใช้พื้นที่ของวิดีโอนี้พูดถึงเนื้อเรื่องของเกม Tom Clancy Splinter Cell Conviction นะครับ โดยต้องบอกล่วงหน้ากันก่อนนิดนึงว่าผมไม่เคยเล่นเกมภาคนี้มาก่อน ที่จริงหนักกว่านั้นอีกคือผมไม่เคยเล่นเกมในซีรีส์ Tom Clancy มาก่อนเลยสักภาคเดียวเลย เพียงแต่ว่าที่อยากจะทำวิดีโอตรงนี้ก็เพราะว่าผมมีแผ่นของ Tom Clancy Splinter Cell Blacklist นะครับ ก็คือเป็นภาคล่าสุดของซีรีส์นี้ แล้วสักวันหนึ่งก็คงจะ cast ยังไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ แต่ว่าสักวันหนึ่งนะครับ จะทำออกมาเป็นแบบ walkthrough เพราะฉะนั้นก่อนที่จะถึงตอนนั้นเนี่ย ผมเลยอยากจะมีวิดีโอเนื้อเรื่องของภาคก่อนหน้านั้น ซึ่งก็คือภาค Conviction ที่เรากำลังจะพูดถึงในวิดีโอนี้ เตรียมเอาไว้นิดนึง เพราะว่าอย่างน้อยๆพระเอกก็คนเดียวกัน ทีมงานของพระเอกส่วนหนึ่งก็คนเดียวกันศัตรูบางตัวยังคนเดียวกันด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นทำวิดีโอตรงนี้ทิ้งเอาไว้ วันไหนถ้าผมเกิด cast Blacklist ขึ้นมาเนี่ย อย่างน้อยๆก็จะได้มี background ของซีรีส์นี้ทิ้งเอาไว้บ้าง ซึ่งนั่นจะนำไปสู่คำเตือนของวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก็คือในส่วนของเนื้อหาเนี่ยผมก็ใช้วิธี Google เอาแล้วก็อ่านย่อความมาเพื่อมาเล่าต่อ ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหน รบกวนแจ้งด้วยนะครับ เพราะว่าน้องๆที่มาดูเขาจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมในคอมเมนต์ไปด้วยในตัว และอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือ เนื่องจากผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน ผมเลยจะไม่มีภาพจากเกมมาตัดต่อทำเป็นวิดีโอเนื้อเรื่องด้วย นั่นหมายความว่าในวิดีโอนี้ทั้งหมดเนี่ยภาพจะเป็นภาพแบบวาดมือเอาเองนะ ดังนั้นโปรดให้อภัยภาพประกอบฝีมือผมเองด้วยนะครับ เอาเป็นว่าให้มันมีภาพประกอบคำพูดไปแล้วแล้วกันเนาะ อย่าไปสนใจเลยว่าภาพมันจะสวย มันจะเหมือนจริง หรือว่ามันจะมีรายละเอียดตรงกับตัวละครในเกมไหมยังไงนะ อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของเนื้อเรื่องกันครับผม โดยฉากแรกของ Conviction เนี่ยเปิดไปที่ภาพของห้องสืบสวนสอบสวนนะครับ โดยมีคุณลุงตาแก่คนหนึ่งชื่อว่าวิกเตอร์เนี่ยโดนจับตัวเอาไว้อยู่ คนที่จับตัวเขาคือองค์การที่เรียกตัวเองว่า Black Arrow ทีนี้ผมอยากจะให้ปักหมุดเอาไว้นิดนึงว่า เรื่องราวในช่วงของคุณลุงวิกเตอร์ตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาในปัจจุบัน แล้วเนื้อเรื่องทั้งหมดของภาค Conviction เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ลุงวิกเตอร์คนนี้เป็นคนเล่า ก็คือย้อนอดีตกลับไปนั่นเองนะครับ แล้วก็เหมือนกับหนังเวลาย้อนอดีตกลับไป เราก็จะได้บังคับตัวละครที่อยู่ในอดีตตรงนั้น เล่าออกมาเป็นเรื่องอีกทีหนึ่ง ก่อนที่ในฉากจบสุดท้ายของเกมภาคนี้เนี่ยจะกลับมาในจุดที่เป็นปัจจุบันก็คือจุดของคุณลุงวิกเตอร์ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง โอเคนะ ถ้ากับว่าพอคุณลุงวิกเตอร์อ้าปากเริ่มเมาท์มอยไปแล้วเนี่ย ก็จะเริ่มในส่วนของตัวเกมให้เราได้เล่นกันแล้ว โดยลุงวิกเตอร์เล่าว่าเรื่องราวของ Conviction เนี่ยเริ่มต้น สาม ปีหลังจากที่แซมฟิชเชอร์พระเอกของซีรีส์นี้เนี่ยสูญเสียลูกสาวไป แล้วเขาก็หายตัวไปจากหน่วยงานสายลับ การหายตัวในคราวนี้เป็นการหายตัวแบบว่าไม่ต้องการให้เจอตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแซมเองก็เลยปกปิดร่องรอย คือเหมือนกับเขา fail กับการสูญเสียลูกสาวไปนะครับ เขาก็เลยไม่อยากจะทำงานเกี่ยวกับการเป็นสายลับอีก ไม่อยากจะยุ่งเรื่องอะไรอีกแล้ว แล้วก็ปลีกวิเวกไป ออกแนวไวทองไปเลยนะครับ เป็นพ่อกำพร้าลูก แล้วก็อยู่ตัวคนเดียวไม่ยุ่งกับใคร แล้วอยู่มาวันหนึ่งขณะที่แซมออกไปหาอะไรหม่ำๆตามปกตินะครับก็มีบอยเดินถือมือถือใส่ในถาดอาหารมามอบให้กับแซมพอแซมรับคุยแล้วเนี่ย ปลายสายเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าแอนนากริม ซึ่งเธอเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานของแซมนะครับแน่นอนว่าพอเจออย่างนี้เข้าเนี่ยแซมก็อารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวนอยเลยนะครับว่าตามตัวเจอได้ไงมายุ่งอะไรกับฉันฉันไม่ต้องการคุยด้วยคือไม่อยากจะกลับเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับองค์การสายลับอีกต่อไปเพียงแต่ว่าพอแอนนาบอกว่าให้ลองเงยไปบนฟ้าเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าแอนนากำลังจับตามองแซมเนี่ยจากเครื่องบินไร้คนบังคับที่อยู่บนท้องฟ้าและส่องภาพลงมาในขณะเดียวกันเธอก็ยังแจ้งอีกว่าแซมกำลังตกอยู่ในอันตรายมีคนกำลังจะปองร้ายแซมเพราะฉะนั้นให้รีบเผ่นจากร้านข้าวด่วนๆเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาว่ากันอีกทีว่าเธอติดต่อมาเรื่องอะไร โดยการหลบหนีจากร้านข้าวตรงร้านข้าวนี่เรียกเหมือนร้านกับข้าวหลังมหาลัยโดยการหลบหนีจากร้านอาหารตรงนี้นะครับลักษณะเหมือนการทำงานเป็นคู่หูคือฝ่ายหนึ่งจะเป็นแบบฝ่ายประสานงานคอย พูดผ่านวิทยุอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายภาคสนามซึ่งก็คือตัวแซมคอยปฏิบัติตามแล้วก็มีการชี้ช่องทางให้หลบหนีชี้ช่องทางให้โจมตีอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับเหมือนกับเกมภาคเก่าๆของ Splinter Cell โดยที่พอหลบหนีออกมาได้ปั๊บเนี่ยทั้งสองคนก็มาตั้งต้นคุยกันใหม่นะครับว่ามันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นที่จำเป็นต้องให้แซมกลับมาช่วยงานในหน่วยของสายลับต่อไป เพราะว่าแอนนาบอกกับแซมว่าจากข้อมูลของเธอเนี่ยคนที่ส่งทหารมาล่าตัวแซมถึงร้านข้าวนะครับก็ร้านข้าวนั่นแหละ <laughs> ก็คือผู้ชายที่ชื่อว่าโคบินซึ่งเป็นชายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของซาร่าลูกสาวของแซมเมื่อสามปีก่อนด้วย ดังนั้นในขั้นต้นเนี่ยแซมก็เลยกลับไปทำงานเป็นสายลับอีกรอบหนึ่งนะครับด้วยอารมณ์แบบเหตุผลส่วนตัวอารมณ์แบบเหตุผลส่วนตัว <laughs> นั่นแหละนั่นแหละมันควบคู่กันนะครับระหว่างอารมณ์กับเหตุผลส่วนตัวมันควบคู่กันให้ผลักดันให้เขากลับไปทำงานเป็นสายลับอีกครั้งหนึ่งโดยภารกิจแรกเลยก็คือการไปล่าตัวโคบินคนนี้นี่แหละครับ ซึ่งแซมเองแม้จะร้างเวทีไปนานแต่ก็ยังมีความสามารถของสายลับรุ่นเก่าอยู่นะครับก็อาศัยความสามารถนั่นแหละมุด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 เข้าไปแล้วก็เล่นงานโคบินได้แบบถึงเนื้อถึงตัวเลยเพียงแต่ว่าในขณะที่กำลังซ้อมนะครับเพื่อสอบปากคำเนี่ยก็ถูกขัดจังหวะขึ้นมาซะก่อน โดยแซมถูกล้อมนะครับด้วยกลุ่มติดอาวุธหลายคนเลยแล้วในขณะที่ยังเจรจากันไม่รู้เรื่องว่าใครเป็นใครทำไมต้องมาขัดจังหวะการสืบสวนสอบสวนของพระเอกแล้วเนี่ยก็ตัวแซมเองก็ถูกลูกดอกยาสลบนะครับทำให้หมดสติไป ก่อนที่จะมาได้สติอีกครั้งหนึ่งที่ฐานทัพอากาศของสหรัฐแล้วนะครับก็คือโดนลักพาตัวกลับมาที่บ้านเกิดเพื่อให้กลับมารับใช้ประเทศนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นแผนของแอนนากริมนะครับต้องการจะเรียกเพื่อนร่วมงานเก่าอย่างแซมเนี่ยกลับมาช่วยงานโดยในห้องนั้นไม่ได้มีแค่กริมเท่านั้นยังจะมีผู้ชายชุดดำปริศนาแล้วก็ยังมี กลุ่มติดอาวุธที่รู้ภายหลังว่าเป็นกลุ่มของ Black Arrow ยืนอยู่ในห้องด้วย ทีนี้พอชายชุดดำปริศนากับหน่วย Black Arrow เดินออกไปจากห้องนะครับ ก็จะเกิดการสืบสวนสอบสวนตัวแซมกันแล้วล่ะ ไม่แน่ใจว่าจะสืบสวนสอบสวนเรื่องอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าคนที่จะทำการสืบสวนเนี่ยตั้งใจว่าจะฉีดยาสารภาพให้กับแซมนะครับ เพื่อให้แซมพูดทุกอย่างที่เขาอยากรู้ แต่ว่าก่อนที่แซมจะถูกฉีดยาเนี่ยแอนนาก็เริ่มแผนของเธอเองนะครับ ด้วยการควักปืนออกไปยิงคนคนนั้นก่อน แล้วก็ช่วยแซมออกมาได้ ก่อนที่เธอจะพูดปฏิบัติการลับนะครับที่เธอได้รับมอบหมายมา ซึ่งแน่นอนว่าเธอต้องการให้แซมช่วยเหลือในภารกิจลับนี้ด้วยนะครับ โดยแอนนาเล่าว่าผู้ชายเสื้อดำที่เพิ่งเดินออกไปเนี่ยเป็นหัวหน้าของเธอนะครับ เป็นหัวหน้าสูงสุดของหน่วยงานสายลับในรุ่นปัจจุบันตรงนี้ เป็นรุ่นที่แซมไม่เกี่ยวแล้ว เพราะว่าแซมออกไปตั้งสามปีแล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือหัวหน้ารุ่นปัจจุบัน แต่ว่ามีความไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับชายชุดดำตรงนี้นะครับ ประธานาธิบดีหญิง ซึ่งผมไม่รู้จะวาดภาพผู้หญิงคนนี้ยังไง ผมก็เลยวาดเธอเป็นน้องแมวนะครับ เพราะยังไงเธอก็ไม่มีบทอะไรมากมายอยู่แล้ว เธอก็เมียวเมียวเหงาของเธอไปเรื่อยนะครับ ไม่มีบทต่อสู้อะไร ก็เป็นน้องแมวแล้วกันจะได้จำกันง่ายๆนะ ทีนี้ ตัวแอนนาเองเนี่ยก็รับคำสั่งมาจากประธานาธิบดีหญิงคนนี้นะครับ น้องแมวเหมียวเนี่ย ให้ทำหน้าที่คอยจับตาดูความเคลื่อนไหวนะครับของชายชุดดำปริศนาคนนี้ หรือว่าหัวหน้าสายลับรุ่นปัจจุบันคนนี้ทำไมมันมีหลายชื่อจัง เรียกชื่อจริงไปเลยแล้วกันนะครับว่าชายชุดดำคนนี้เนี่ยชื่อจริงคือทอมลีดหน้าที่ที่แอนนากริมได้รับมอบหมายมาจากประธานาธิบดีหญิงเลยก็คือ การแฝงตัวอยู่ในหน่วยงานสายลับตามปกตินะครับแต่ว่าคอยจับตาดูหัวหน้าของเธอเองนั่นเองว่าจะทำอะไรที่เป็นภัยต่อสหรัฐหรือเปล่า หรือว่าจะทำอะไรไม่ชอบมาพากลอะไรหรือเปล่า ทีนี้ด้วยความที่เรื่องราวมันอีลุงตุงนางเกี่ยวพันทั้งการตายของลูกสาวตัวเอง เกี่ยวพันทั้งความมั่นคงของประเทศเนี่ยแซมฟิชเชอร์ก็เลยจำเป็นจะต้องกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับร่วมกับกลิมเพื่อไขปริศนาในคราวนี้ ทีนี้แอนนากลิมก็จะป้อนงานกับข้อมูลต่างๆให้แซมเรื่อยๆนะครับใช้เป็นเหมือนทาสในเรือนเบี้ยเลย โดยในช่วงหนึ่งก็จะพูดถึงเรื่องราวในอดีตแบบลึกๆเลยเก่าๆเลย ซึ่งเป็นช่วงสงครามพายุทะเลทรายอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งเราจะได้เห็นด้วยว่าตัวแซมฟิชเชอร์เองกับคุณลุงวิกเตอร์นะครับ คุณลุงวิกเตอร์ที่ปรากฏตัวตอนแรกเลยของเรื่องราวนะ เป็นคนรู้จักกันเป็นเพื่อนรักกันด้วยซ้ำนะครับ เคยทำงานลุยด้วยกันมาก่อนด้วย ทีนี้เรื่องราวจะเริ่มขมวดปมมากขึ้นนะครับ เมื่อในภารกิจที่แซมจะต้องบุกเข้าไปในบริษัทที่ชื่อว่า White Box Technology ซึ่งพอบุกเข้าไปถึงปั๊บเนี่ยก็พบว่ามีนักวิทยาศาสตร์ของบริษัทเนี่ยตายกันเกลื่อนเลย ทีนี้พอแซมทำการสืบเรื่องราวไปเรื่อยๆเนี่ยก็พบว่ามันมีตื้นลึกหนาบางแบบสุดขั้วเลยก็คือ ประธานบริษัทของ White Box Technology เนี่ยคือผู้ชายผิวดำที่ชื่อว่าลูเซียส ลูเซียสได้ให้นักวิทยาศาสตร์ในบริษัทของตัวเองเนี่ยคิดค้นพัฒนาอาวุธที่ชื่อว่า อี เอ็ม พี ขึ้นมา โดยในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็ได้จ้างกองกำลังติดอาวุธที่ชื่อว่า Black Arrow เนี่ยมาคอยคุ้มกันบริษัทด้วย เหมือนไม่ให้ความลับของบริษัทรั่วไหลนั่นแหละครับ แล้วไปไปมาๆ แซมกลับพบว่า นักวิทยาศาสตร์ทุกคนที่ตายเนี่ยถูกกลุ่ม Black Arrow เนี่ยแหละที่ถูกจ้างมาป้องกันเนี่ยฆ่าตายจนหมด ซึ่งตรงจุดนี้ไม่ใช่ว่า Black Arrow จะหักหลังลูเซียสนะครับ เพียงแต่ว่าลูเซียสเองนั่นแหละที่หักหลังนักวิทยาศาสตร์ของตัวเอง เพราะว่าลูเซียสเป็นผู้ร้าย <laughs> เหตุผลมันง่ายกันอย่างนั้นเลย ลูเซียสเลยชอบทำเหมือนในสิ่งที่ผู้ร้ายชอบทำก็คือการจ้างคนมาทำงานให้ แล้วก็ฆ่าปิดปากคนพวกนั้น ก็คือกลายเป็นว่าลูเซียสเนี่ยจ้าง Black Arrow มาโดยที่เขาเองก็เป็นหัวหน้าของกลุ่ม Black Arrow อยู่แล้วด้วย แล้วก็ฆ่านักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดปิดปาก เพื่อไม่ให้ความลับเกี่ยวกับอาวุธ อี เอ็ม พี นี้รั่วไหล ทีนี้เลยกลายเป็นหน้าที่ของแซมนะครับในการเดินจงกรมรอบบริษัท White Box Technology เนี่ยเพื่อตามหาอาวุธทำลายล้างอันนี้นะครับ แต่ว่าในขณะที่เดินอยู่ในบริษัทเนี่ย แซมได้รับข้อมูลใหม่ที่น่าสนใจไม่แพ้กับการมีอยู่ของอาวุธ อี เอ็ม พี ก็คือเขาได้รับโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าปลายสายคนที่พูดกับแซมเนี่ยคือซาร่าลูกสาวของแซมนั่นเอง คือที่จริงซาร่าควรจะตายไปเมื่อสามปีก่อนแล้ว แต่ว่าโทรศัพท์ที่โทรมาเนี่ยเป็นเสียงของซาร่าชัวร์ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น แซมก็เลยเหวอ แต่ทีนี้ยังไม่ทันได้คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ สายก็ตัดไปซะก่อน ทีนี้ระดับความอีลุงตุงนังเลยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนแรกเราคิดว่าเราจะไปตามตัวโคบินอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะถามนะครับว่าตกลงแล้วเกี่ยวพันอะไรกันกับการตายของลูกสาวของแซมกันแน่ ไปมาลูกสาวของแซมกลับไม่ตายซะอีก สมกับที่ เรื่องราวของทอมเคนซี่ Splinter Cell เนี่ยเป็นเรื่องราวในนิยายแล้วดัดแปลงมาเป็นเกมนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวมันก็เลยจะมีหลายเลเวลมากๆ ทีนี้เรื่องราวตรงนี้เราจะหยุดของอาวุธระเบิด อี เอ็ม พี นี้ไว้ก่อนนะครับ ตัดกลับไปที่บทสนทนาระหว่างแอนนากิมแล้วก็ประธานาธิบดีหญิงนะ โดยประธานาธิบดีหญิงเนี่ยได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับแอนนาและก็แซมนะครับว่าเธอเนี่ยสามารถจับภาพการสนทนาตัวต่อตัวเลยระหว่างทอมกับลูเซียสเอาไว้ได้ นั่นเท่ากับว่า ตัวทอมที่เป็นหัวหน้าของหน่วยสายลับในตอนนี้เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับลูเซียสซึ่งเพิ่งฆ่านักวิทยาศาสตร์ไปทั้งบาง แล้วก็ผลิตอาวุธ อี เอ็ม พี ด้วย ซึ่งนั่นแน่นอนว่าตัวทอมเองก็มีอะไรไม่ชอบมาพากลอย่างที่เธอได้กังวลเอาไว้นะครับ แล้วตรงบทสนทนานี้เราเลยรู้ว่าโอเค มันมีความเกี่ยวเนื่องกันและระหว่างสองคนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแอนนากิมเนี่ยก็เลย พยายามจะดึงดูดความสนใจของตัวลูเซียสนะครับ แล้วก็เปิดจังหวะช่องให้ตัวแซมเนี่ย โชว์แวบเข้าไปแล้วก็จับตัวลูเซียสมาจนได้ ว่าแล้วแซมก็ทำการสืบสวนสอบสวนลูเซียสในรูปแบบเดียวที่เขาทำเป็นนะครับ ก็คือการจับมาซ้อมรัวๆ เพื่อให้ลูเซียสคายความจริงออกมา โดยลูเซียสก็ยอมเล่าทุกอย่างนะครับว่าตัวเขาเองรวมถึงทอมลีดที่เป็นหัวหน้าของกลุ่มสายลับคนปัจจุบันเนี่ยเป็นแค่ลูกจ้างนะครับของกลุ่มเงินทุนลึกลับที่เรียกตัวเองว่ามิกิโด ซึ่งเจ้ากลุ่มองค์กรลับที่ชื่อออกเสียงยากตรงนี้เนี่ยต่อไปผมจะเรียกว่ากลุ่มก่อการร้ายแล้วกัน ซึ่งเจ้ากลุ่มก่อการร้ายเนี่ยมันมีฐานอำนาจอยู่ทั่วโลกเลยนะครับ โดยลูเซียสกับทอมเนี่ยเป็นแค่ลูกจ้างตัวจิ๋วๆเท่านั้นเอง ตัวลูเซียสถูกจ้างมาเพื่อแฝงไปเป็นเจ้าของบริษัท แล้วก็ทำการแอบผลิตอาวุธ ส่วนตัวทอมเองถูกจ้างมาเพื่อแฝงเข้าไปเป็นหัวหน้าหน่วยสายลับ ซึ่งจะขึ้นตรงกับสหรัฐอเมริกา เป็นการแทรกซึมเพื่อบ่อนทำลายภายในนะครับ เท่ากับว่าทั้งตัวลูเซียสและก็ทอมเองเนี่ยถูกส่งมาเพื่อเล่นตามบทของตัวเองนะครับแซมรู้แล้วว่าลูเซียสเนี่ยบทของเขาคือมาผลิตอาวุธ แต่เรายังไม่รู้ว่าแล้วทอมเนี่ยถูกส่งมาเพื่อเล่นบทอะไรนะครับมีแผนอะไรในเป้าหมายที่ถูกส่งมาแทรกซึม เพราะฉะนั้นเราเลยจะต้องบุกไปในฐานลับของกลุ่มสายลับ ซึ่งตรงนี้ถ้ามองง่ายๆก็เหมือนกับถ้าเป็นหนังเจมส์บอนด์เนี่ยก็เหมือนกับเจมส์บอนด์จะต้องบุกเข้าไปในหน่วย เอ็ม ไอ ซิก ของตัวเองนั่นแหละครับ ตอนนี้แซมเองก็เหมือนกัน เขาจะต้องบุกเข้าไปในสำนักงานหน่วยสายลับของเขาเองแล้ว แต่ทีนี้พอบุกเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนในหน่วยนั้นจะเป็นผู้ร้ายหมด แน่นอนว่าตัวทอมที่เป็นหัวหน้าสูงสุดเนี่ยเป็นผู้ร้าย ซึ่งปลอมตัวเข้ามาแทรกซึม แต่คนทำงานในหน่วยบางคนเนี่ยก็ยังชื่นชอบแซมอยู่เหมือนกันในฐานะที่แซมเนี่ยเป็นสายลับระดับตำนานของหน่วยงานนี้ เพราะฉะนั้นตอนที่บูบุกเข้าไปแล้วเจอพนักงานบางส่วนของกลุ่มสายลับเนี่ยบางคนก็ยังชื่นชอบแซมแล้วก็ยังช่วย อมอบไอเทมต่างๆ อย่างเช่นกล้องที่สามารถทำให้มองทะลุกำแพงได้เนี่ยให้กับแซมด้วยซ้ำทีนี้พอบุกเข้าไปถึงห้องทำงานของทอมนะครับแทนที่จะได้เจอตัวทอมเนี่ยสิ่งที่แซมพบกับเป็นโคบินนะครับโจทก์เก่าของเรานั่นเอง ทีนี้ก็มีโอกาสได้สอบปากคำโคบินอีกรอบหนึ่งแล้ว ทีนี้พอแซมซ้อมโคบินอักอักอักแล้วเนี่ยเขาก็ยอมบอกแผนทั้งหมดออกมานะครับว่าหน้าที่ของทอมเนี่ยที่เข้ามาแทรกซึมในกลุ่มสายลับนะครับก็คือเพื่อลักลอบนำเข้าเทคโนโลยีระเบิด อี เอ็ม พี เนี่ยเข้ามาในสหรัฐอเมริกา เสร็จปั๊บเนี่ยก็จะใช้เทคโนโลยีนี้เนี่ยลอบสังหารประธานาธิบดี เพื่อให้รองประธานาธิบดี ซึ่งรองประธานาธิบดีเนี่ยก็เป็นเหมือนกับหุ่นเชิดของกลุ่มก่อการร้ายขึ้นเป็นประธานาธิบดีแทน เท่ากับว่าตรงนี้เราก็เลยจะได้รู้แล้วนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยตัวทอมเองแทรกซึมเข้ามาในหน่วยงานของสายลับเพื่ออะไรนะครับ ตรงนี้คือแผนของทอมนะ เพียงแต่ว่าตรงนี้เป็นแค่เรื่องของความมั่นคงระหว่างประเทศ แล้วเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่แซมต้องการจริงๆจากปากของโคบินเนี่ยคือเรื่องของลูกสาว ว่าตกลงแล้วโคบินรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับการตายหลอกๆของลูกสาวเขาเมื่อสามปีก่อนนะครับ โดยโคบินบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย เขาแค่รับหน้าที่ในการจัดฉาก โดยการไปหาศพที่ลักษณะเหมือนกับ ตัวลูกสาวเนี่ยมาแกล้งทำเป็นงานศพหลอกๆ แต่ว่าถ้าอยากจะรู้ความจริงเนี่ยโคบินก็ชี้นะครับว่าก็ให้ไปถามแอนนากิมเลยแอนนากิมนั่นแหละรู้ดี เขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแซมก็เลยต้องย้อนกลับไปนะครับไปถามเพื่อนร่วมงานของเขาว่าอ้าวตกลงคนที่รู้เรื่องทั้งหมดคือแอนนากิมเหรอ ไม่ใช่ตัวโคบิน ทีนี้ด้วยความร้อนใจนะครับ แซมก็เลยต่อสายวิดีโอลิงก์เนี่ยไปไล่บี้คุยกันกับแอนนากิมว่าตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นไงกันแน่ ตกลงลูกสาวเขาตายหรือไม่ตาย ตายหรือไม่ตาย เอายังไงกันแน่เขย่าแขน บอกเรื่องจริงมาสักที สุดท้ายแซมก็เลยได้ฟังเสียงนะครับ ซึ่งเป็นเสียงของหัวหน้าสายลับคนเก่า คือหัวหน้าสายลับรุ่นนี้ก็คือทอมใช่ไหมครับที่กำลังจะทรยศองค์การตัวเอง แต่ว่านี่คือเสียงของผู้ชายที่ชื่อว่าแลมเบิร์กเป็นหัวหน้ารุ่นก่อนหน้านั้นไปอีก ซึ่งเป็นหัวหน้าคนเก่าของแซมเองด้วย โดยเสียงของแลมเบิร์กเนี่ยอธิบายทุกอย่างไว้ชัดเจนหมดเลย ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เรากำลังจะได้รับรู้ตรงนี้จะเป็นแค่เสียงที่แลมเบิร์กบันทึกเอาไว้ก่อนที่เขาจะตายนะครับ ซึ่งคนที่ฆ่าเขาตายก็ไม่ใช่ใครก็คือแซมเองนั่นแหละครับ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปถึงภาค Tom Clancy Splinter Cell ภาค Double Agent นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เรื่องราวนะครับ แต่ว่าในภาคนั้นเนี่ยแซมฆ่าแลมเบิร์กซึ่งเป็นหัวหน้ารุ่นปัจจุบันในช่วงนั้น ทีนี้เรามาดูข้อความที่แลมเบิร์กทิ้งไว้ก่อนตายนะครับ คือแลมเบิร์กเล่าว่าช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าของกลุ่มสายลับเนี่ยเขาระแคะระคายว่าในกลุ่มเนี่ยจะมีหนอนบ่อนไส้นะครับ แล้วก็มีข่าวรั่วมาอีกว่าหนอนบ่อนไส้เนี่ยต้องการจะลักพาตัวซาร่าลูกสาวของแซมเนี่ยเพื่อใช้เป็นตัวประกัน แล้วบีบบังคับให้แซม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับสายลับมือหนึ่งขององค์การเนี่ยทำงานให้กับเขา แลมเบิร์กเห็นอย่างนี้เข้าก็เห็นท่าไม่ดีนะครับ กลัวว่าคนเป็นพ่อเนี่ยถ้าเกิดลูกสาวถูกจับไปเป็นเครื่องต่อรองเนี่ยเขากลัวว่าแซมจะไปทำงานให้พวกก่อการร้ายนะครับ เขาก็เลยตัดไฟแต่ต้นลมด้วยการจัดฉากการตายของซาร่าขึ้น ให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ แล้วก็โบยความผิดไปให้พวกผู้ก่อการร้าย ซึ่งนั่นตั้งใจว่าจะทำให้แซมเนี่ยโมโห พวกไม่ดี แล้วก็ใช้ความแค้นเป็นแรงผลักดันทำให้ทำงานเป็นสายลับต่อไป ทีนี้พอแซมได้รู้ความจริงทั้งหมดตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็โมโหสุดขีดเลยนะครับ เพราะว่าเขาถูกหลอกใช้ด้วย องค์การแล้วก็ประเทศที่เขารับใช้มาโดยตลอด แน่นอนว่าเพื่อนร่วมงานอย่างแอนนากิมเองก็รู้เรื่องราวตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังหลอกใช้เขามาโดยตลอด แล้วก็ปล่อยให้เขาซึมเศร้าอยู่ตั้งสามปี ตรงนี้พอโมโหอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับเขาจะพยายามเชิดหนีจากภารกิจแล้วด้วยซ้ำ คือณจุดนี้ต่อให้จะเป็นทอมหรือว่าผู้ก่อการร้ายหน้าไหนก็ตามจะเอาระเบิด อี เอ็ม พี ไปยัดปากประธานาธิบดีหญิงยังไงเนี่ยเขาก็ไม่สนแล้วนะครับ เรื่องของใครเรื่องของมันแล้วเขา หน่อยงอนไม่ยุ่งด้วยแล้ว <laughs> คือโดนหลอกใช้มาตั้งนานนะครับ แล้วเขาอยากจะเจอลูกสาวของเขาเองมากกว่า แต่ว่าแอนนาเองก็มีวิธีเกลี้ยกล่อมแซมในแบบของเธอนะครับ แอนนาก็เลยบอกว่าตอนนี้ระเบิด อี เอ็ม พี เนี่ยมันถูกติดตั้งอยู่หลายๆจุด ซึ่งบางจุดเนี่ยระยะขอบเขตของการระเบิดเนี่ยอาจจะโดนซาร่าไปด้วย เพราะฉะนั้นแทนที่จะรีบไปหาซาร่าเนี่ยช่วยกันเก็บกู้ระเบิดก่อนดีกว่า แล้วเสร็จปั๊บค่อยไปหาซาร่าก็ยังทัน ซึ่งพอเจออย่างนี้เข้าไปเนี่ยแซมก็เลยจำเป็นจะต้องทำภารกิจนี้ให้เรียบร้อยก่อนเพื่อความชัวร์ ซึ่งด้วยความที่ อี เอ็ม พี นะครับมันถูกติดตั้งอยู่หลายจุด แล้วแซมมีความสามารถแล้วก็เวลาเนี่ยที่จะเก็บกู้ได้แค่จุดเดียว พอเขาไปจัดการจุดนั้นได้ปั๊บเนี่ยเขาก็ได้เจอกับซาร่าสักทีนะครับ เพียงแต่ว่าจุดอื่นของ อี เอ็ม พี ที่ไม่มีคนไปเก็บกู้เนี่ยก็เริ่มทำการระเบิดทำให้เกิดไฟดับนู่นนี่นี่นั่นไปเรื่อย แล้วแซมเลยจะต้องอาฝากลูกสาวเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วกลับไปปฏิบัติภารกิจต่อให้เรียบร้อย ทีนี้ภารกิจสุดท้ายเกิดขึ้นที่ทำเนียบขาวนะครับ ตัวแซมเองบุกเข้าไป แล้วก็เล่นงานรองประธานาธิบดี ซึ่งเป็นคนที่รู้เห็นเป็นใจกับแผนการล้มอำนาจใช่ไหมครับ พอเล่นงานเสร็จปั๊บเนี่ย ณ จุดนั้นเองตัวทอมนะครับก็เข้าไปถึงตัวประธานาธิบดีแมวเหมียวของเราแล้ว ตรงจุดนี้ตัวแอนนากริมนะครับกับตัวแซมเนี่ยก็เลยวางแผนจัดฉากกัน โดยอย่าลืมว่าตัวทอมเองเนี่ยไม่รู้ว่าแอนนาเป็นสายของประธานาธิบดีหญิง เพราะยังไงทอมเองก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าของกลุ่มสายลับอยู่ แล้วแอนนาก็เป็นพนักงานคนหนึ่งของกลุ่มสายลับ ดังนั้นแอนนาก็เลยใช้ช่องโหว่ตรงนี้นะครับเป็นโอกาสในการจัดฉาก ด้วยการที่เธอเนี่ยเอาปืนยิงไปที่พุงของแซม เสร็จปั๊บก็จับแซมมัด แล้วก็ลากไปส่งให้ทอม ทอมเองก็เลยนึกว่าอ้าวพนักงานของเราจับตัวแซมได้ยอดเยี่ยมมาก อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะคิดว่าแอนนาเป็นพวกของเขาเอง ทีนี้ก็เลยเกิดเป็นฉากคลาสสิกให้ผู้ร้ายได้ทำในสิ่งที่ผู้ร้ายชอบทำก็คือการได้พูดเปิดอกกับพระเอกก่อนที่จะถูกพระเอกฆ่า คือมีอะไรอยากจะพูดก็ได้โอกาสพูดตอนนี้เนี่ยแหละครับ ต่อหน้าตัวแซมเองต่อหน้าแอนนากริม แล้วก็ต่อหน้าประธานาธิบดีหญิงด้วย แน่นอนว่ารวมถึงในห้องเนี่ยก็ยังจะมีลูกน้องของหน่วย Black Arrow นะครับอีกหลายคนติดอาวุธล้อมพวกแซมเอาไว้ โดยจังหวะนี้เนี่ยด้วยความย่ามใจนะครับ ตัวทอมเองก็เลยพูดแรงจูงใจทั้งหมดของเขาในการปฏิบัติภารกิจนี้ขึ้นมาว่า โดยทอมเล่าว่าตัวเขาเองได้รับข้อมูลมานะครับว่า ประธานาธิบดีหญิงน้องแมวของเราเนี่ยมีแผนการที่จะยุบหน่วยงานสายลับทิ้ง ซึ่งตัวเขาเองในฐานะที่เป็นหัวหน้าหน่วยเนี่ยก็เคืองนะครับ ในลักษณะที่ว่าทำไมประธานาธิบดีหญิงถึงไม่ให้ความสำคัญหรือเห็นแก่ความเสียสละตลอดมาของหน่วยสายลับเลย ที่ต้องออกไปเสี่ยงชีวิตปฏิบัติหน้าที่ทำไมถึงจะมายุบกันง่ายๆแบบนี้ ซึ่งเขาเองก็พยายามจะชวนให้แซมนะครับซึ่งเป็นสายลับเหมือนกันเนี่ยเห็นพ้องต้องกันกับเขาว่านี่เป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้ว ถ้าเราจัดการน้องเหมียวคนนี้ทิ้งเนี่ยแผนการนี้ก็จะหายไปหน่วยสายลับก็ยังอยู่ต่อ แล้วก็ได้ประธานาธิบดีคนใหม่ แต่ในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าทอมจะให้แซมอยู่ต่อไป แล้วก็ทำงานในหน่วยสายลับต่อไปนะครับ คือทอมกะว่า จะฆ่าประธานาธิบดีหญิงทิ้งซะ แล้วก็เนียนให้เป็นความผิดของแซมไปนะครับ คือจะโบยความผิดไปให้แซมนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้พอได้รู้แผนทั้งหมดแล้วเนี่ย ตัวแซมเองแล้วก็ตัวแอนนากริมนะครับ ก็จัดการชักปืนออกมา แล้วก็ใช้วิธีล็อกเป้าไม้ตายสูงสุดของพระเอกเรา ยิงทุกคนที่อยู่ในห้องนั้นทุกคนเลย ยกเว้นแค่ตัวทอมคนเดียว ซึ่งตรงนี้ในส่วนของ gameplay เนี่ยผู้เล่นจะสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะไว้ชีวิตตัวทอมหรือเปล่า แต่ต่อให้เราเลือกไว้ชีวิตก็ตาม พอเราหันหลังคล้อยมาแล้วเนี่ยตัวแอนนากริมนะครับก็จะยิงทอมเองอยู่ดี ซึ่งนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Tom Clancy Splinter Cell ในภาค Conviction นะครับ โดยในช่วงท้ายของเกมเนี่ยตัวแอนนาเองนะครับก็ชวนแซมบอกว่าให้แซมเนี่ยกลับมารับงานประจำเหมือนเดิมเถอะมาเป็นสายลับประจำหน่วยเหมือนเดิมเพราะว่า ตอนนี้ตัวเธอเองไม่รู้จะไว้ใจใครได้แล้ว ขนาดหัวหน้าของเธอเองเนี่ยยังเป็นผู้ก่อการร้ายแล้วเลย ก็เห็นจะมีแต่แซมนี่แหละที่ตัวแอนนาเองพอจะไว้ใจได้นะครับ แต่ว่าในกรณีกับการแซมเองกับแบบเหรอ <laughs> คือแบบเหรอไว้ใจได้เหรอ เพราะว่าตัวแอนนากับไว้ใจไม่ได้ซะเอง เพราะว่าแอนนามีส่วนเกี่ยวข้องกับการปกปิดเรื่องราวการตายของลูกสาวของเขาด้วยนะครับเมื่อ สาม ปีก่อน เขาโดนหลอกอยู่ตั้ง สาม ปีมึนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนนาเองนั่นแหละที่เขารู้สึกว่าไว้ใจไม่ได้นะครับ ทุกคนในหน่วยงานเนี่ยไว้ใจไม่ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเดินจากไป แล้วก็ไปเก็บตัวอยู่กับลูกสาวเหมือนเดิม ไม่รับงานเป็นสายลับต่อไป แล้วสุดท้ายภาพก็ตัดกลับไปที่ลุงวิกเตอร์ในห้องสืบสวนสอบสวนนะครับ อย่าลืมว่าเรื่องราวณจุดที่ลุงวิกเตอร์ถูกจับตัวมาเนี่ยคือช่วงเวลาปัจจุบัน เรื่องราวของแซมทั้งหมดที่ผมเพิ่งพูดมาเมื่อกี้เนี่ยคือเรื่องราวที่ลุงวิกเตอร์เล่าให้กับคนที่ถามเขาอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ลุงวิกเตอร์ก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคเล่าจบแล้ว อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดของแซมที่ลุงวิกเตอร์รู้ แต่ว่าก่อนที่จะพูดจบในช่วงทิ้งท้ายนะครับลุงวิกเตอร์ก็บอกต่อไปอีกด้วยว่า ภายหลังจากที่แซมช่วยเหลือประธานาธิบดีหญิงเอาไว้ได้แล้วเนี่ยเขาก็เลิกเป็นสายลับ แล้วก็ขอเวลาไปอยู่กับลูกสาวหน่อย เพราะว่าไม่ได้อยู่กับลูกสาวตั้ง สาม ปีแล้ว แต่ว่าตัวแซมเองก็ทิ้งท้ายกับลุงวิกเตอร์เอาไว้เหมือนกันว่า เขาอาจจะกลับมาเป็นสายลับอีก ด้วยเงื่อนไขเดียวก็คือคนในครอบครัว จากนั้นลุงวิกเตอร์ก็เงยหน้านะครับ แล้วก็บ่นเหมือนพึมพำพึมพำประมาณว่า มีครั้งหนึ่งแซมเคยนับถือเขาเนี่ยว่าเป็นพี่ชาย พี่ชายเนี่ยมันก็คนในครอบครัวใช่ไหมฮึม ซึ่งพอลุงวิกเตอร์ฮือยังไม่ทันขาดคำเนี่ยสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นนะครับ ก็ไม่ใช่ใครอื่นแซมฟิชเชอร์ยอมกลับมาเป็นสายลับอีกครั้งหนึ่งเพื่อบุกมาช่วยเหลือลุงวิกเตอร์ที่ถูกจับตัวนั่นเอง ซึ่งนี่ก็เป็นฉากจบในแบบที่ควรจะเป็นแล้วใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดแซมไม่ยอมกลับมาเป็นสายลับต่อเนี่ย เราก็จะไม่มีเนื้อเรื่องในภาคแบ็คลิสต์ให้ได้เล่นกัน ส่วนเนื้อเรื่องในภาคแบ็คลิสต์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเอาไว้ผม cast ทำ walkthrough ในส่วนของภาคนั้นเมื่อไหร่ เราจะค่อยมาพูดถึงกันนะ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะ ถือว่าเป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับเรื่องก่อนที่จะไปดูในส่วนของแบ็คลิสต์ในอนาคตนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยครั้งหนึ่งเกี่ยวกับภาพประกอบนะ <laughs> ได้เท่านี้สุดฝีมือแล้ว โอเคครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับผม